ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยนาทท่านสุวิทย์สอนสุขนะครับ แล้วก็ท่านพร้อมด้วยท่านผอชีวิตเม่งเอียดผอสำนักงานเศรษฐกิจเขตเจ็ดจังหวัดชัยนาทนะครับ ได้มาตรวจเยี่ยมสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่ม ที่ตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านสุวิทย์สอนสุขนะครับ ท่านมีความรู้สึกยินดีที่เห็นเกษตรกรได้พัฒนาอาชีพโดยการปลูกพืชทางเลือกที่มีอนาคต คือในเรื่องของโกโก้ และโกโก้ที่จะปลูกนั้นนะครับ ท่านให้ความสนใจในเรื่องของสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ปลูกแล้วมีอนาคตนะครับ แล้วก็ตลาดต้องการนะครับ ท่านก็มาศึกษาดูงานเมื่อเช้านี้ดูงานอยู่ที่ออฟฟิศที่สำนักงานของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด และตอนนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้ พาท่านมาดูสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มที่ตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านประทับใจมากในเรื่องของพืชเศรษฐกิจนะครับที่ปลูกกันไว้ในขณะนี้นะครับ ก็คือเรื่องของโกโก้ และได้ฟังข้อมูลเมื่อเช้านี้นะครับ ท่านเกษตรจังหวัดท่านมองว่าพืชเศรษฐกิจยุคใหม่ เป็นพืชทางเลือกที่จะมาแนะนำให้เกษตรกรปลูกในขณะนี้ น่าจะเป็นพืชที่มีอนาคต ก็คือเรื่องของโกโก้ และโกโก้ที่จะปลูกต้องดูที่สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่มีตลาดต้องการ นั่นก็คือจะสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้พืชทางเลือกนะครับ ให้กับอาอยู่ในสวนอยู่ในไร่ที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอให้เป็นโกโก้ นะครับ ท่านมองเห็นว่าโกโก้น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะมีอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อายุครบ สาม ปี ได้มาเก็บผลผลิตไปหลายรอบแล้วนะครับ โดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดเป็นฝ่ายส่งเสริมนะครับ ตรงนี้นะครับผลผลิตออกติดดอกออกผลลูกใหญ่มาก เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ผลใหญ่มากนะครับ ตรงนี้นี่ฮะ นี่เป็นผลใหญ่มากนะครับ เป็นผลโกโก้ หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง เมล็ดสะอาดมีกลิ่นหอมไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ที่เกษตรกรให้ความสนใจเริ่มปลูกกันเยอะมาก และตอนนี้นะครับท่าน เกษตรจังหวัดชัยนาทท่าน สุวิทย์นะครับ ได้ดูสวนโกโก้แล้วประทับใจนะครับ ก็มองเห็นว่าพืชตัวนี้น่าจะเป็นพืช ที่มีอนาคตเป็นพืชทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรนะครับ ตรงนี้นะครับ และท่านผอชีวิตเม่งเอียดนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขตเจ็ดจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านก็มาดูสวนของอาจารย์นพดลหลายรอบแล้วนะครับ และตรงนี้เป็นผลผลิตผลสีม่วงนะครับ ออกเต็มต้นนะครับ แต่ผลยังไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ ก็เริ่มติดดอกออกผลอีกรอบหนึ่งนะครับ สวนของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มนะครับ ก็จะติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ โคนต้นนะครับ ตั้งแต่บริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็เป็นทุกกิ่งแก่นะครับ นี่ฮะนี่เป็นผลผลิต เป็นผลผลิตโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ ของอาจารย์ดรสารละอองศรี จากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ และที่สวนที่ปลูกอยู่ตรงนี้เป็นสวนของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่ม นะครับนี่โกโก้จะออกเต็มต้นแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นผลผลิตโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้นี่ครับ ครับนี่เป็นผลโกโก้นะครับ สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ เขาจะออกติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ นี่ฮะเป็นสวน โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่ม วันนี้ต้องรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ได้ พาท่านเกษตรจังหวัดท่านสุวิทย์นะครับ เกษตรจังหวัดชัยนาทได้ท่านมาตรวจเยี่ยมสวนเพื่อ เอาเป็นพืชทางเลือกจะไปส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกต่อไปนะครับ ในอนาคต เพราะว่าโกโก้ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน หกสิบ ปี มีรายได้ตั้งแต่ปีที่สองถึงสามเป็นต้นไป เก็บผลผลิตทุกเดือนยาวนาน หกสิบ ปี ลงทุนต่ำให้ผลผลิตสูงนะครับ เป็นมรดกให้ลูกหลาน อันนี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจพืชทางเลือกที่เกษตรกรสามารถที่จะมาเลือก นะครับ เป็นพืชทางเลือกเพื่ออนาคตที่มั่นคงยั่งยืนนะครับ อันนี้นะครับต้อง และยินดีอย่างยิ่งนะครับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ สนับสนุนส่งเสริม ถ้าเกษตรกรสนใจที่จะปลูกต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกนะครับ ปลูกแล้ว ได้ได้มั่นคงยั่งยืนนะครับ ถ้าจะปลูกติดต่อโดยตรงกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านไปอย่างสูง กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มาติดตามดูว่าสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เป็นอย่างไร ของเรามีตลาดรองรับที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับนี่ เป็นผลผลิตของโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ นี่เป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ติดดอกออกผลเต็มแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะสวนนี้ของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด มารับซื้อหลายรอบแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นี่เป็นผลผลิต นะครับ เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีสวนนี้เป็นสวนของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่ม แล้วติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ เกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ติดต่อได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ดรพัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ